อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ น้องกำลังว่าสิโอละนอ น้ำตากะไหลย้อยลงคอจนน้องสะบัก ย้อนว่าอายแฟนคลับประจำนำซ้ำเป็นคนที่น้องหักกอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตักอยู่หน้าเว ที เอาจังได้นอดีมือนี้คืนนี้มาพ่อภาพบาดตาสิเริ่มต้นด้วยการเตยลากะยานหัวหน้าไล่ออกจากวงสิเตยโศกกะบ่แม่นฉากโศก คิดว่าตกเทถือไม่ยืนงงหมู่หลังห่านกะลุ่นจนตัวกงยันเสียชื่อวงนางเอกหมอลำ สาวหมอลำทำหน้าอกหักดัง ดนตรีเจ้าเจ้าน้ำตาย่อยน้ำน้ำเฮ็ดกันคักโหดคือโหดคักแท้จังแม่นอายตอนแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเวที โอ้ เด อายเอ้ย ตัวกันคักแท้นอสลอดจะแลแท้เด้น้องถือแท้ดนแล้วไป น้องเป็นละบุตรสาวมาลำอาศัยกินคำเต้นกินรำกิน สุดท้าย
โอ้โอ้ถ้าเต้นขนาดนี้ ควรพามดลูกไปเช็คสภาพด้วยนะครับ
ฉันก็ใจคว่ำใจหายเลย เมื่อกี้ฟาดโบะตรงนี้ เจ็บไหมลูก เจ็บไหมลูก ต้องถามเหลี่ยมว่าเจ็บไหม โอ้โห ตายแล้ว สาวสาวมาหลอกคอย ได้อีกได้ ยังได้อีกนะ ข้างล่างสู้ไหมคะ ขอดูสุดแรงเกิดสักนิดนึง เคลียร์พื้นที่ด่วน
สาวสาวมาดอกไม้
อะไรครับ
ที่ให้ถามมาถามมาเดี๋ยวบอก เดี๋ยวก่อนเลย ตรงนี้ตรงนี้ หนึ่งสองสาม
กำลังจะลงด้วยนะครับ
ไอตัวนี้ด้วยดีดีมากเลยนะ
เด็กแท้จริงครับ ตัวนี้
เลยต้องแพ้เขา